ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดีย ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่ไหน ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ คือรัฐบาลเนี่ยเขาบอกล่าสุดแล้วว่าจะมีการลงทะเบียน ในเดือนกรกฎาคมนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ คุณผู้ชมท่านใดที่มีแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการปรับปรุงอัปเดตให้สามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่สามารถลงทะเบียนได้ ส่วนคนที่ไม่มีแอปทางรัฐ เดี๋ยวรัฐบาลเขาจะมีทางเลือกว่าจะมีเว็บไซต์ หรือมีหน่วยบริการให้ลงทะเบียนเพิ่มเติม เดี๋ยวรอการอัปเดตจากรัฐบาลอีกที แต่ที่รู้ๆตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งช่องทางแล้วคือแอปทางรัฐ ใครที่ดาวน์โหลดแอปทางรัฐแล้วคอมเมนต์หมายเลขหนึ่งมาได้เลยนะครับ สตางค์จะได้สบายใจนะว่าคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว และหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะถาม หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ